ง่ายสวัดสดีครับอาจารย์วันนี้ข้าจะสอมหมากกร,ระเลียมพุทเจ้าตั้งใจดูให้ดีเจ้าดูไว้ข้าจะสอบพื้นฐานให้พุทธเจ้าตอนนี้มันเลียวเกินไป ให้ผู้เจ้าฝิดได้ทางต่างข้าครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ดิทำไปนี่หนูไปนี่ไปนี่เฮ้ยมึงนี่ได้บอลเพื่อนไม่ได้เพื่อนใครอยู่ไนนันเฮ้ยคพืนนั่นทำอะไรเนี่ยนั่นแหละเอ้าวโว้ยเชี่ยเอ้ยมันกังฟูอะไปลองกันหน่อยไหมไปมองกูไปไปสิ อะไรเนี่ยะไร์ตกาูอู้อันนี้กูโบราณหัวปะอะไรเนี่ยทำไรอะกูโบราณปวดแม่งเลยปวดจไวดูวัดกะอนมเลเจามาดูบุตเข้ามาเปิดเลยเพื่อนมาเฮ้ยงเป็นอะไรเพื่อน จือกูพวกโยกินละโฮตตามี่ตามันนีไปตามันนาดิมดิตามไปดีโอ๊ยเพื่อนมาทำไมออิปโปครับอ้พื้นนึงได้มึงดูกูไน้เพื่อนกูเองยุดหยุด ไอ้เด็กน้อยจะรับมาพี่ได้น้องลองดูดิครับดูดีกว่าเพื่อนเฮ้อข้าดยเฮ้แล้วมาไปข้างอ้าวน้องไปแม่คืออะรอะจะยังไงอ๋อฮ่าฮ่าสด้ายเลยเพื่อน